สวัสดีครับผมเซเบิร์แล้วนะลูกค้านะครับวันนี้นะครับผมนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมจะมาอัปเดตสต็อกรถนะครับกระบะนะครับรถ SUV นะครับที่สาขา1นะครับของบริษัทออโต้ของเรานะครับให้ลูกค้าได้ดูกันนะว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วก็มีคันไหนบ้างนะครับเพราะว่าผมเคยอัปเดตสต็อกนะครับในส่วนของสาขา 2 ไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าผลตอบรับก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ และกดคอมเมนต์นะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะผมขอบคุณลูกค้ามากๆเลยกำลังใจแค่นี้ก็พอลูกค้านะ ผมไม่ขออะไรเยอะนะลูกค้านะ อนาคตนะลูกค้าอาจจะมานะครับ ซื้อรถกับผมก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพาไปดูนะครับการรีวิวนะครับนะรถอัปเดตสต็อกรถสาขาหนึ่งนะอาจจะไม่เยอะลูกค้าเพราะว่าพื้นที่จำกัดนะครับนะในสาขาหนึ่งนะครับก่อนมาชมคลิปนะครับผมเซเวอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อการดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับลูกค้านะ เดี๋ยวนะครับผมจะพาไปดูในส่วนการครับการอัปเดตนะครับรถนะครับสต็อกสาขาหนึ่งให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นะฮะพบสวัสดีครับนะพบกับผมเซอร์เบิร์นเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตสต็อกให้ลูกค้านะครับในส่วนของนะครับรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็น cab นะครับ4ประตูนะครับหรือรถ SUV แบบนี้นะครับที่ผมลงมาให้ลูกค้านะอัปเดตสต็อกให้ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก่อนไปเริ่มนะครับผมเซอร์เบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการดัน engagement นะครับและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับลูกค้านะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กันแรกกันเลยลูกค้านะครับใครที่กำลังหาอยู่นะลูกค้าผมมีทั้ง 2.8 และ 2.4 เลยนะครับ สำหรับ Toyota Revo นะลูกค้า 2.8 นะครับคันนี้นะครับ 2.8 ตัว G นะ Prerunner Double Cab ยกสูงเกียร์ manual ลูกค้า 4x4 diff lock นะครับนะลูกค้าสภาพสวยๆขอเลขมาอยู่เพียงแค่64,000 โลลูกค้ารถปี 2019 นะครับนะมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับของ Toyota Air Auto เกียร์ manual 6 speed นะครับโหมดขับขี่ถึง 3 โหมดแบบนี้เลยนะครับ เบาะนะครับภายในนะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับนะ คนขับปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะลูกค้าราคานะครับอยู่เพียงแค่ 749,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000นะครับใครที่หาอยู่นะครับ สำหรับรถกระบะ4ประตูนะครับอย่างแบรนด์หลักอย่างโตโยต้านะครับนี่ครับ4x4 diff lock นะครับคันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์อีกคันหนึงนะผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะผมมีทั้ง 2.4 และ 2.8 เลยนะครับ 2.4 จะอยู่สาขา 2 นะครับนะส่วนคันต่อไปนะครับเป็นโตโยต้ารีโว่ลูกค้าสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้น่าจะเป็น 2.4 NT นะลูกค้านะ2.4 NT นะครับ Prerunner นะครับนะปี 2020 เลยนะครับ เลขมาอยู่เพียงแค่ 150,000 โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทลูกค้ามาพร้อมตัวรถสีขาวนะครับล้อแม็กนะครับปัดหน้าเทาแบบนี้เลยลูกค้านะ ด้านในนะครับนะ ด้านในส่วนของเบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแอมแบบอนาล็อกนะครับลูกค้าพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาแบบนี้เลยเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 150,000 โลแค่นั้นเองนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าใครหาอยู่นะครับมาไม่ควรพลาดนะครับเครดิตดีฟรีนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 เท่านั้นเองนะครับลูกค้าขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะใครหาอยู่นะครับรีบมาจัดเลยพี่นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาด้านล่างได้เลยนะครับนะหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 เซลเบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับนะแอดตั้งเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมมีบริการหลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้1ปีเต็มๆพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ คันต่อไปลูกค้านะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 e Plus นะครับนะปี 2018 เลยลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่เป็น100,000นะฮะ150,000 โลนะครับนะคันนี้นะสวยๆเลยนะครับราคา 539,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนมา 8-9,000 เหมือนเดิมเลยนะครับภายในนะครับได้เบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีขาวเหมือนเดิมเลยลูกค้ามาพร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะลูกค้านะอันนี้จะเป็นตัว disc นะครับก็คือตัวกดหน้าจอตรงนี้นะลูกค้านะคันนี้เลขไมล์อยู่ 150,000นะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับพร้อมกล้องถอยหลังวิ่งจากโรงงานนะครับมาพร้อมแอร์แบบอนาล็อกนะมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับภายในนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ ครับการอัปเดตสาขา1ให้ลูกค้าดูนะครับถ้าใครสนใจนะลูกค้าสามารถไปกดไปที่หน้าบ้านแดงของผมได้เลยนะครับลูกค้าเพราะว่าผมมีรีวิวให้ดูแบบรายคันทุกคันครบหมดแล้วนะครับคันนี้ 2.4 พัทนะครับนะปี 18 นะลูกค้าราคา 539,000 บาทก็ดีๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับถึง 9,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยและได้ตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับคันต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัว Ford นะครับ Ranger นะครับ 2.2 Highlander นะครับตัว Wildtrak ขับ 2 ปี 15-16 คันนี้นะครับรถบ้านเลยลูกค้านะครับสีเดิมทั้งคันนะลูกค้าภายในเบาะหนังครับตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลยครับตามสไตล์สีของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าพร้อม cruise control เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 110,000 โลนะครับตรงส่วนคอนโซลกลางนะครับก็เป็นตามสไตล์ฟอร์ดอยู่แล้วนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยเกียร์ออโต้นะครับนะ6 speed มาให้แบบนี้เลยนะครับนะใครหาอยู่พี่นะ Wildtrak ก่อนขับก่อนเปลี่ยนโฉมนะ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับเอาไปทำสายลุยได้นะพี่นะราคาเพียงแค่ 399,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6-7,000 บาทเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมี roll bar ด้านหลังมาให้ด้วยนะมีราวหลังคาด้านบนนะครับสำหรับติด rack เพิ่มมาให้ด้วยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะเป็นในส่วนของ Toyota Fortuner ลูกค้า 2.4 ตัว V นะครับ Sigma 4 ลูกค้าปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 130,000 โลลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำแก้ไขให้นะลูกค้าตัวนี้นะตัวพลาสติกคลุมมันหายไปนะครับเบาะหนังภายในสีดำนะครับลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 139,000 โลมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control และ paddle shift แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับแอร์ออโต้และลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ขับ4นะครับแต่ว่าไม่ full time นะมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,099,000 บาทลูกค้านะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะใครที่หาอยู่นะพี่นารีบมาจับรีบมาจองเลยนะครับ 2.4 นะครับตัว V นะครับ Sigma 4 ด้วยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ Fortuner นะครับนะ สภาพสวยๆเลย หรือใครอยากดูรีวิวแบบจัดเต็มนะลูกค้าไปดูที่หน้าลิงก์บ้านแดงผมได้เลยนะครับนะผมมีรีวิวแบบจัดเต็มให้เขาไปแล้วนะแบบว่าทุกซอกทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆนะครับหรือห้องเครื่องต่างๆภายในต่างๆออปชั่นต่างๆนะผมรีวิวไปให้ลูกค้าดูแบบจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลูกค้านะสามารถนะครับไปดูที่หน้าบ้านแดงผมได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับที่ใครที่กำลังมองหารถนะครับ SUV ไปใช้งานนะครับแล้วก็คันต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E นะครับผมนะ Prerunner Double Cab ลูกค้าปี 2019 มากับราคาเพียงแค่ 519,000 บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน8 ถึง 9,000 เท่านั้นเองนะครับมาพร้อมภายในเบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะครับลูกค้าคันนี้เลขไมล์ผมจำไม่ได้นะผมเรื่องนี้ครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 126,000 โลลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมจอกลางนะครับที่แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับรองรับ AUX และ USB มาให้ด้วยนะครับแอร์แบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับด้านบนผ้าหลังคาสภาพสวยๆเลยลูกค้านะใครที่สนใจนะพี่นามาเลยนะครับผมมีwarranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะแบรนด์หลักก็มีนะแบรนด์รองแล้วก็มีนะฮะสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับ NP 300นะครับ 2.5 EL นะครับผมนะคาลิเบอร์นะครับปี 2018 พี่เลขไมล์ 100,000 โลนะครับราคาอยู่เพียงแค่ 479,000 บาทนะ สภาพสวยๆเลยที่แบรนด์รองนะครับข้อดีของเขาคือออปชั่นนี่ไม่กักเลย ภายในนะครับได้แบบผ้าสีดำได้ตัดด้วยสีขาวนะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 105,000 โลลูกค้ามาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับกล้องถอยหลังแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัติและที่สำคัญลูกค้าคันนี้นะครับได้ในส่วนของนะครับกล้องนะครับมัน 360 มาให้ด้วยนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับสี่ประตูยกสูงนะครับแบรนด์รองนะครับอย่างนิสสันนาวาร่านะครับนะผมบอกเลยว่า ราคาดี 479 พี่ผ่อน 8,000 มาพร้อมมาอย่างขายเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆนะพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวและเก็บรายละเอียดรถให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับส่วนตอนต่อไปลูกค้านะครับคันนี้นะครับมีลายคาดมาให้ด้วยนะลูกค้าสำหรับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว G นะครับ Prerunner Smart Cab นะลูกค้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับคันนี้มีลายมีคาดการรีโวมาให้ด้วยนะคันนี้นะครับนะได้เป็นตัว cab นะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับนะภายในนะครับได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับนี้ลูกค้าหุ้มใหม่มานะราคาอยู่เพียงแค่ 469,000 บาทพี่นะครับจอกลาง touch screen นะลูกค้านะมีระบบนำทาง navigator แอร์ออโต้นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยพี่ นะใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับแคปนะครับนะไว้ใช้งานนะผมบอกเลยว่าราคาน่าสนใจอยู่นะพี่นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับหรืออยากซื้อสดมาคุยกันได้พี่นะผมมี warranty ให้นะครับนะสวยๆเลยนะครับต่อไปนะรถครอบครัวนะครับ3คันสุดท้ายนะครับเป็นดักแบรนด์หลักจาก Isuzu D-Max Isuzu Mu X นะลูกค้าคันนี้ 1.3.0 นะครับ DVD Navigator ตัว The Onyx นะครับปี 2019 ลูกค้าผมเรียกมาอยู่เพียงแค่ 140,000 โลลูกค้ามาเพราะออปชั่นแบบครบๆเลยนะครับนะผมบอกเลย นะภายในเบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับนะพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะครับฮะลูกค้าคันนี้เลขไมล์140,000นะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับและระบบนำทาง Navigator แอร์ออโต้นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมาให้แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะลูกค้าใครที่สนใจนะพี่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะผมบอกเลย นะด้านหลังนะครับมีช่องชาร์จไฟให้นะครับเบาะหนังสีดำเช่นกันเลยนะครับมีจอนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้นะผมบอกเลยว่าคันนี้ผมก็รีวิวนะครับแบบรายคันไปให้แล้วนะลูกค้าสามารถไปดูที่หน้าบ้านแดงผมได้เลยนะครับรับรองนะลูกค้าจะได้ดูทุกซอกทุกมุมของเจ้า MU-X คันนี้เลยนะครับและคันต่อไปนะลูกค้าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับ 1.9 ตัว Active ปี 2020 ลูกค้าได้หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะแต่ออปชั่นมันน้อยนะผมบอกเลยว่ามาคุยกันได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับใครอยากได้รถครอบครัวราคาดีไปใช้งานนะมาจัดไปเลยพี่คันนี้นะครับ 1.9 Active ปี 2020 เลขไมล์ 90,000 ลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 829,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 เท่านั้นเองลูกค้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้นะครับล้อแม็กนะครับ อลอยแบบนี้เลยนะด้านในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ออปชั่นเขาไม่เยอะพี่นะแต่ว่าพี่เอารถครอบครัวไปใช้งานนะครับจงการนะครับรองรับAUX USB นะครับแล้วก็บลูทูธมาให้ด้วยนะแอร์แบบอนาล็อกเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ทุกคันนะครับผมมี warranty หลังการขายให้อยู่แล้วนะลูกค้าและที่สำคัญนะทุกคันนะครับผมนะครับมีการตรวจรถให้นะครับจากบริษัทนะครับการนะครับหลักอย่าง One Two Car Inspection นะครับ Blue Inspection นะครับบริษัทลิมิเตนะครับเราต้องใช้นะครับผลตรวจนะครับ1ใน3บริษัทนี้นะแล้วก็คันสุดท้ายลูกค้าเราเป็นในส่วนของ Isuzu Mu X นะลูกค้า 3.0 นะครับ Ultimate นะครับ 4WD ปี 2021 เลขไมล์ 90,000 โลราคาอยู่เพียงแค่ 999,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 เท่านั้นเองครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะเลขไมล์ 90,000 คันนี้ลูกค้าสภาพสวยเลยออปชั่นครบๆเลยนะครับภายในเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าจอกลาง touch screen นะครับระบบนำทาง Navigator พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control และ paddle shift มาให้เลยนะครับคันนี้รถล็อกนั้นลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะ ใครสนใจนะพี่สามารถไปดูลิงก์ที่หน้าบ้านแดงกันเลยนะผมมีรีวิวเต็มของเขาไปให้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถยนต์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถครอบครัว SUV รถเก๋งนะผมมีให้ลูกค้าเลือกหมดทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่าช่องนี้นะครับเป็นในส่วนของช่อง SUV กับรถกระบะนะครับนะใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะมาพร้อมกับ warranty หลังการขายให้ครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับ2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ24 ชั่วโมงให้1ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมเซเวอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการดัน engagement ครับของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับผมนะเพราะประกันโครงสร้างเกรด A ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% นะครับไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์แน่นอน 100% เลย สำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอ่ะพี่นะครับ ก่อนจากกันนะลูกค้า ใครที่สนใจนะครับ หรือกำลังมาหารถมือสองมาใช้งาน หรือสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะลูกค้าสามารถไปที่หน้าบ้านแดงผมได้เลยครับ ผมมีรีวิวจัดเต็มแบบละเอียดรายคันของเขาทุกคันเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ